สวัสดีค่ะทุกคนเนี่ยกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้แพทจะพาทุกคนไปช้อปปิ้งกันค่ะทุกคนคือต้องอยู่ว่าเมื่อเช้าแพทตื่นมานะคะแล้วก็แบบนั่งถ่าย IG ใช่ไหมแล้วก็เจอคลิปหนึ่งเป็นคลิปโปรโมทของตัว ROBINSON SALESATION นะคะจะเป็นแคมเปญลดราคานะคะที่ปังมากทุกคนคือตอนแรกอะแพทเคยเห็นเขาจัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็เป็นครั้งที่2เนาะทุกคนครั้งแรกเนี่ยก็คือเราพลาดไปแต่ครั้งนี้เราจะพลาดไม่ได้เลยนะคะว่าเขาจะมีการแจกสติกเกอร์ลดสูงสุดถึง 90% เลยนะคะทุกคนมันจะเป็น feel ประมาณว่าแบบเราจะต้องรีบไปเอาสติกเกอร์ในเวลาที่เขาแบบแจกใช่ไหมแล้วเราก็ไปแปะในสิ่งที่เราแบบอยากได้แล้วมันก็จะลดตามเปอร์เซ็นต์นั้นๆที่เราได้สติกเกอร์มาซึ่งจะบอกว่าตอนนี้ก็คือรีบอาบน้ำแต่งตัวสุดๆนะคะเพราะว่าวันนี้เขาจะมีแจกสติกเกอร์กันตอนเวลา บ่ายโมงครึ่ง นะทุกคนซึ่งตอนเนี้ยจะไม่ทันแหละเดี๋ยวแพทรีบไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศต่างๆมาให้ดูวันนี้แพทตั้งใจจะไปซื้อของอยู่แล้วนะคะก็คือแบบซื้อของให้พ่อให้แม่แล้วก็ให้น้องนะคะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ซื้ออะไรให้เขาเลยนะแต่ว่าวันเนี้ยก็คือเห็นว่ามันมีโปรโมชั่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถือฤกษ์งามยามดีนะคะวันนี้จะไปช้อปปิ้งเดี๋ยวจะไปถ่ายการเอาสติกเกอร์ให้ทุกคนดูด้วยนะคะเผื่อใครอยากจะไปช็อปตามแพทอะไรเงี้ยก็สามารถไปกันได้เราก็รีบไปกันนะคะเดี๋ยวจะไม่ทัน บ่ายโมงครึ่ง ทุกคนตอนนี้ก็คือกำลังไปแต่ว่ารถติดมากทันไหมเที่ยว บ่ายโมงครึ่ง ของเซลล์เราสู้ตายนะ ไปแล้วไปแล้วตอนนี้มาถึงแล้วนะคะเดี๋ยวรีบวิ่งไปเอาสติกเกอร์กันก่อนเลยจะ บ่ายโมงครึ่ง แล้วแพทมาถึงงานแล้วนะคะเขาก็มีแบบสติกเกอร์ลดเยอะมากคือสูงสุด 90% เลยซึ่งเราอะเอาไปแปะตรงสินค้าที่เราอยากซื้อได้เลยนะคะแล้วก็มีแบบลด100 บาทลดแบบ150 บาทด้วยนะทุกคน นี่แล้วก็มีแบบ อย่างอื่นเยอะแยะมากมายเลยรีบมาเก็บกันนะแพทมาลงทะเบียนแล้วนะคะตอนนี้เราก็ได้เป็นคิวที่35นะเดี๋ยวไปรอเขาเรียกคิวแล้วก็ไปเอาสติกเกอร์กันนะคะ ไปแกะอันนี้มาจากกำแพงแล้วนะคะเดี๋ยวเขาจะมาบอกอีกทีหนึ่งว่าเลขที่แพทได้เนี่ยจะได้สติกเกอร์อันไหนนะคะเดี๋ยวไปดูกัน
หมายเลข หมายเลขหมายเลขหมายเลข2ค่ะ ยกมือเลยนะคะใครที่ได้หมายเลข2หมายเลข4หมายเลข4ค่ะอันนี้คูปอง100 บาทก่อนนะคะมาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะหมายเลข7ของเรา
ตอนนี้แพทก็ได้สติกเกอร์มาแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันนะคะแปะปุ๊บลดปั๊บเลยก็คือแปะอะไรก็ลดนะไปดูกันว่าวันนี้จะซื้ออะไรบ้างถึงร้านแรกที่แพทอยากซื้อแล้วนะคะ EP เป็นเสื้อผ้าแบบผู้หญิงที่แพทชอบใส่มากคือลายน้องน่ารักมาก เดี๋ยวมาดูชุดนี้กันนี่เลยน้องเป็นชุดเซ็ตนะคะมีเสื้อแล้วก็มีกางเกงด้วยนะคะ จัดไปเลยนะคะแปะสติกเกอร์ลดไปเลยค่ะ เจอเสื้ออีกตัวหนึ่งแล้วทุกคนตัวนี้น่ารักมากคือเอาแบบใส่ไปทำงานอะไรเงี้ยคลุมได้เลย ก็คือเป็นน้องกระรอกแบบนี้นะคะ แต่ว่าเรามีสติกเกอร์ลดนี่ ลดแบบเน้นๆแปะอะไรก็ลดนะคะ นี่ทุกคนเจอสิ่งที่อยากได้แล้วรองเท้าคู่นี้น่ารักมากของ Adidas ค่ะ เป็นสีพาสเทลแบบนี้นะ แปะไปเลยจ้ะ ลดจุกๆ ทุกคนเดี๋ยวแพทพาไปดูแม็กนะคะ เมื่อกี้มีเล็งเสื้อตัวหนึ่งไว้ให้น้องนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน น่าจะได้ลดอีก นี่เลยทุกคนตัวนี้ที่แพทเล็งไว้นะคะ น่ารักเดียมันแบบมินิมอลนะคะ เป็นสีเทาแบบนี้ แปะไปเลยค่ะ ลดจุกๆเลย ทุกคนตอนนี้แพทก็อยู่ที่โซนผู้ชายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะซื้อรองเท้าแตะไปฝากคุณพ่อกันนะคะ ซึ่งแบรนด์ที่เราเล็งไว้อะก็คือ Flip Flop นะคะ มีคู่หนึ่งที่แบบน่ารักมากอยากได้นะคะ นี่เลยคู่ที่จะซื้อนะคะ คือคู่นี้เลยค่ะทุกคน มันจะเป็นแบบ Flip Flop สีดำแบบนี้นะคะ ดูใส่สบายมาก ก็มีอันนี้นะคะ สติกเกอร์ลดราคาของเรานะคะ แปะปุ๊บลดปั๊บเลยค่ะ นี่นะคะทุกคนมาเจอกางเกงอันนี้สวยมาก คือว่าจะซื้อไปฝากน้องนะคะ เพราะว่าน้องแพทชอบใส่อะไรแบบนี้มากนะ มัน match ง่ายนะคะ วันนี้เรามีสติกเกอร์นะ ซื้อเลยทุกคนทำให้เราได้ราคาที่คุ้มค่ามากขึ้นนะคะ จัดไปเลยค่ะ 2-3 ตัวก็จัดได้ เดี๋ยวเรามาซื้อนาฬิกาต่อกันนะคะ คือแพทอะอยากได้นาฬิกาอันใหม่อยู่ แล้วก็เล็งของโค้ชไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูกัน เพราะว่าเรามีสติกเกอร์ลดราคานะคะ ก็เดี๋ยวมาลองนาฬิกากันนะคนลองใส่แล้วนะคะ มันก็ให้ feel แบบว่าเท่ๆนะ แต่ว่าก็ยังมีความหวานอยู่ น่ารักมากเลยอะค่ะลดกันไปเลย จัดไปอีกหนึ่ง มาที่โซนแบบว่า home แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวซื้อนี้ไปเปลี่ยนที่บ้านดีกว่า เพราะว่าที่บ้านมันเก่าแล้วนะคะอันนี้คือได้ทั้งเซตเลย มีแบบที่กดสบู่ มีที่ใส่ของ แล้วก็มีที่วางสบู่ก้อนด้วยนะคะ ที่เรามีสติกเกอร์ก็คือซื้อได้ในราคาที่คุ้มค่ามาก แม่จะต้องภูมิใจแน่นอน ไหนๆวันนี้ก็มีสติกเกอร์ลดแล้วนะคะ ก็จัดเครื่องครัวไปเปลี่ยนที่บ้านกันอีกสักนิดนึงนะคะ อันนี้แบบคุ้มมากเลยทุกคนแบบว่า3ชิ้นเลยนะคะ เป็นเซต เราก็มีสติกเกอร์ลดอีกนะทุกคน แปะปุ๊บลดปั๊บ ถึงโซนของเล่นนะคะ เดี๋ยวแพทจะมาช็อปอย่างสุดท้ายที่เราตั้งใจมาซื้อวันนี้นะคะ
ให้เพื่อนแพทนะทุกคนคือเพื่อนแพทเพิ่งมีลูกแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้มันแบบน่ารักเหมาะกับน้องมากๆนะคะ เป็นเลโก้ของโชว์นะคะทุกคน นี่เลยลดไปเลยค่ะ
วันนี้แพทก็ไปช็อปมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คือได้ของมาเยอะมาก แล้วก็มีของไปฝากคนที่บ้านแบบหลายอย่างเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากมาช็อปคุ้มๆแบบแพทนะคะลืมไปที่ห้างโรบินสันทุกสาขานะคะ อีกทีวันที่ 24 กันยาแล้วก็ 1 ตุลานะคะ เวลาบ่ายโมงครึ่งเขาก็จะมีการแจกสติกเกอร์แบบนี้เลยนะ มีสติกเกอร์ลดสูงสุด 90% เลยนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าช็อปคุ้มมาก
สำหรับใครที่เป็นนักช็อปแบบแพทนะคะ ก็อย่าลืมมารับสติกเกอร์กันนะคะ เพราะมันคุ้มสุดๆจริงๆค่ะทุกคนกับ ROBINSON SALESATION ตั้งแต่วันนี้ถึง 2 ตุลาคม 65 เท่านั้นนะคะ